สวัสดีครับ ผมอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Mercedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ปลั๊กอินนะครับผม ก็โฉมใหม่ของ Benz นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับผม คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็คันนี้สภาพสวยครับ ขาวเบาะแดงนะครับผม คันนี้ให้กำลังอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยก็แรงแน่นอนครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะเช็คยอดไฟแนนซ์นะครับผม คันนี้จัดได้ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนนะครับ ถึง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ จัดได้เกือบเต็มนะครับผม ก็สนใจจริงๆก็โทรได้เลยนะครับผม ศูนย์หกห้า สี่หนึ่งแปด ห้าแปดแปดห้า ศูนย์หกห้า สี่หนึ่งแปด ห้าแปดแปดห้า นะครับ อนุชาซื้อขายรถหรูนะครับ คันนี้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ของลองซีเคนะ
กับอนุชาซื้อขายรถหรูครับ สวัสดีครับ